อาเพชรพารวยสวัสดีที่สู่ผู้สุขคนครับผม วันนี้ก็ขิมัดตามแนวทาง ลาวพัฒนา ของเซียนมืดกันเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนามือวันพุธมันออก827ล่าง08เนาะพี่น้อง ของเซียนมืดนั่นเขาตะเลขวิ่ง เลขวิ่งเขาตัวเน้นอยู่เนาะพี่น้อง1กับ2เน้นที่2เขาตัวเน้น จับคู่ว่าเขาพี่น้องเพราะว่าเลขวิ่นมันมาน้ำกัน เลขวิ่นนั้นมาน้ำกัน8กับ0นั้นมาน้ำกัน เลขวิ่งเขา2เขาตัวเน้นอยู่ นี่8กับ0มันมาน้ำกันพี่น้องเลขบ่เขา เขาแตะเลขวิ่ง เลขวิ่งเขา2วันศุกร์ที่9พฤษภา 68ลาวเซียนมืด เสียงปอกๆว่าเป็นอย่างได้พี่น้องกับเจ้าเฮ็ดงาน อยู่ศูนย์ฟอกไต เลขวินได้อพี่น้องเด้อ เลขวิน บ่แม่นเลขวิ่ง4 5 6 7 8 วิ่งบนล่าง 4 4กับ5เน้นที่5 5 6 5 7 5 8 4 6 4 7 4 8ส่วนเลข3ตัว9 5 7 3 4 8เลข3ตัวก็มี2คู่ส่วนตัวเน้นตัวเด่น 57 48 สองคู่สองหางได้พี่น้องได้อมีสองคู่ เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอเอา วันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคม 2568 ลาวเซียนมืด วิเลขวินได้พี่น้อง 4 5 6 4 4 5 6 7 8 วิ่ง 4 กับหาเน้นที่หา 5 6 5 7 5 8 4 6 4 7 4 8 เน้นที่ 57 แล้วก็ 48ได้พี่น้อง ส่วนเลข 3 ตัวนี่ 957 348 พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเด้อ มักชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง ถ้าเอามาเข้ากับพานเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เอา ก็ขอบบุญขอบคุณเซียนมืดได้หลาย มื้อแรง 2 ทุ่มครึ่งให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆปังๆกันสู่ผู้สุขคนเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน เดินทางไปไสมาไสกะแคล้วคลาดปลอดภัย เอาฝากเนี่ยพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม